เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาไลฟ์สดนะครับในหัวข้อนะครับ จุดเชื่อมต่อภายนอกสู่ภายในนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ลำโพงเสียงเรียกเข้านะครับหรือลำโพงที่เราใช้ฟังเพลงนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับก็จะเป็นตัว SUP board นะครับซึ่ง จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับเกิดปัญหาขึ้น บางทีเสียงไม่ดังนะครับปรากฏว่าเอ๊ะทำไมเราเปลี่ยนลำโพงไปแล้วนะครับมันเกิด ใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของลำโพงเสียงเรียกเข้า ในมือถือของเรานะครับก็จะมีลำโพงอยู่ด้วยกันนะครับหลายแบบนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็ผมมานำเสนอนะครับก็ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ซึ่งเป็นแนวทางการสอนซ่อมมือถือ ออนไลน์นะครับที่ผมสอนอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนนะครับรอบหน้าก็จะเป็น รอบค่ำนะครับเป็นรุ่นที่68นะครับ จะเปิดสอนในวันที่ 8 เดือน 9 นะครับก็คือเดือนหน้านี้นะครับ เวลาเรียนทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ผมจะสอนรอบละ5ท่านเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็มีคนเริ่มมาสมัครเรียนแล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับก็ผมจะสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับซึ่งเป็นบันไดก้าวแรกสำหรับช่างนะครับใครที่อยากจะเป็นช่างมืออาชีพนะครับ คุณจะต้องเริ่มจากพื้นฐานไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของการเสียหรืออาการเสียต่างๆตรงนี้นะครับเราจะเข้าใจถึงเรื่องการซ่อมเองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ทั้งหมด2แบบนะครับ2ขั้นตอนนะครับก็คืออย่างนี้นะครับ ลำโพงของมือถือเนี่ยจะมีอยู่2แบบถ้าเกิดว่า ลำโพงที่อยู่ด้านบนจอนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลำโพงสนทนานะครับส่วนลำโพงที่เกิดเสียงนะครับ ก็จะเป็นลำโพงเสียงฟังเพลงเสียงเรียกเข้านะครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของลำโพงเสียงเรียกเข้านะครับ เวลาที่มันเกิดอาการเสียเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเช็คนะครับเราเปลี่ยนไปแล้วไม่หายนะครับเราจะมีวิธีการเช็คได้ยังไงนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นของในภาคปฏิบัติที่เราควรจะต้องรู้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้วิธีการเช็คเนี่ย ต่อให้คุณเปลี่ยนไปมันก็ใช้ไม่ได้นะครับเราจะต้องมีวิธีการวัดค่านะครับที่ถูกต้องว่าเราจะวัดได้ยังไงว่ามันเสียหรือว่ามันไม่เสียนะครับ ทีนี้แนวทางอันนี้ผมจะอธิบาย2แบบนะครับแบบแรกก็คือเป็นลำโพงที่ติดตัวเครื่องเวลาที่เราวางบอร์ดไปในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะเห็นว่า <coughs> มีจุดแตะที่ขั้วที่ไปแตะกับตัวลำโพงนะครับ จุดแตะตรงนี้นะครับจุดแตะตรงนี้ก็คือจะนำพาไปสู่อุปกรณ์ภายในเครื่องนะครับ จุดแตะของขั้วลำโพงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับเป็นจุดแตะ เวลาที่เราจะเช็คว่าทำไมลำโพงถึงเสียงไม่ดังนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ในการซ่อมมือถือเนี่ยเราจะต้องทำสิ่งที่ง่ายสุดๆไปก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่ง่ายสุดๆคืออะไร เพราะฉะนั้นเกิดปัญหาที่ตัวลำโพง คุณก็ต้องมาเช็คตัวลำโพงตัวนี้ว่ามันเกิดการเสียหรือเปล่านะครับ เวลาที่เราจะปรับค่าในการวัดนะครับ ในการวัดก็คือเราก็ปรับมิเตอร์ไปย่านไดโอดนะครับ ย่านไดโอดก็คือจะมีลูกศรแล้วก็ชี้มีขีดขั้นลูกศรนะครับ <coughs> ก็จะเป็นย่านไดโอดนะครับ วิธีการเช็คเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยคุณก็ต้องเอามิเตอร์เนี่ยไปวัดที่ตัวลำโพงนะครับ ปรากฏว่ามันใช้ได้หรือไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าลำโพงเสียนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นค่าความต้านทานที่มิเตอร์เรานะครับ ก็คือเวลาเราวัดไปแล้วมันจะนิ่งเลย อันนี้ก็คือลำโพงเสียลำโพงเสียก็คือหมายความว่ามันจะไม่ดังเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเสียของลำโพงเนี่ยมันมีหลายแบบด้วยกัน 1 ก็คือไม่ดังเลย 2 ก็คือเสียงแตก 3 ก็คือเสียงเบานะครับ <coughs> เราเปลี่ยนไปแล้วสมมติว่าตัวที่มันเสียเลยเนี่ย <coughs> ในบางกรณีคือถ้าเราเปลี่ยนใหม่มันก็ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เสียงแตก ถ้าเรามาทำการวัดค่าอย่างนี้นะครับ มิเตอร์มันก็ขึ้นค่าความต้านทาน เพราะว่าลำโพงมันไม่ได้เสีย แต่ว่าเสียงมันเกิดการแตกเกิดจากลำโพงแตกหรือในลักษณะอย่างนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าลำโพงเสียงเบา เราก็สามารถจะวัดค่าตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ เสียงเบาก็เกิดจากลำโพงเสียก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ในเส้นทางของตัวขั้วลำโพงเนี่ยในทางคู่ขนานกันนะครับ ในทางคู่ขนานกันตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งเข้าไปสู่ IC ตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ วาดให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้วแตะลำโพงนะครับขั้วแตะลำโพง ลายลำโพงนะครับ ก็คือถ้ามันไปไหนมันก็จะวิ่งไปในทางเดียวกันนะครับ วิ่งไปในทางเดียวกัน ก็ผ่านเข้าไปหา IC ตัวเดียวกันนะครับ IC ตัวนี้นะครับก็เป็น IC ที่มีชื่อว่า IC Audio นั่นเองนะครับ ส่วน IC Audio อยู่ตรงไหนยังไงนะครับ อันนี้คือจริงๆแล้วเราจะต้องมีการเรียนรู้ที่ถูกต้องนะครับ ในบางรุ่นเนี่ยก็จะมี Audio ที่แยกต่างหาก ซึ่งทำหน้าที่ในส่วนของเสียงต่างๆ ทั้งหมดนะครับ ในบางรุ่น Audio ไม่มีครับ มันก็จะไปรวมที่ IC Power นะครับ IC Power ก็คือเป็นตัวที่ ทำหน้าที่จ่ายไฟ แต่ว่ามี Audio อยู่ในตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ <coughs> ทำหน้าที่หลายประการด้วยกันนะครับ ในส่วนของลายลำโพงนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ 1 ก็คือมีตัว L นะครับ <coughs> สาเหตุที่ต้องมีตัว L เนี่ย ตัว L ที่ตัวตำแหน่งลำโพงนะครับมันจะทำหน้าที่เป็นฟิวส์เพื่อป้องกันเวลาที่เกิดการช็อตที่จุดภายนอกนะครับ IC ตัวนี้จะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้น ที่สำคัญก็คือมันเป็น IC Power นะครับ ถ้ามันเกิดการช็อตเมื่อไหร่ที่ตัวลำโพงปรากฏว่าเครื่องดับเลยนะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ชนิดนี้อยู่ ซึ่งเป็นตัว L ที่ทำหน้าที่เป็นฟิวส์นะครับปรากฏว่าเครื่องก็พังเลย ถ้าเราซื้อเครื่องมาในราคาที่สูงโดนอะไรนิดนึงดับเลย อันนี้ก็คือผู้ผลิตเขาคงไม่ทำมาแบบนั้นนะครับ เขาจะต้องมีจุด safety ที่สมบูรณ์แบบที่ดีพอในทุกๆส่วน ในจุดภายนอก จุดภายนอก 1 จุดนะครับหรือ 2 จุดหรือมากกว่านั้นนะครับแต่ละจุดที่เรามองเห็นไม่ว่าจะเป็นซ็อกเก็ตจอซ็อกเก็ตกล้องก้นชาร์จอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ <coughs> ล้วนแล้วแต่จุดเหล่านั้นนะครับมันก็คือขาของ IC นะครับขาของ IC <coughs> เพราะฉะนั้นในจุดของขั้วลำโพงเนี่ย มันก็คือขาของ IC ที่วิ่งไปสู่จุดภายนอกเพื่อจะทำให้เกิดเสียงจาก IC ที่ควบคุมการทำงานในส่วนนั้นๆนะครับ ในลายนี้ประกอบด้วยตัว L นะครับแล้วก็ประกอบด้วยตัว C นะครับตัว C ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกองกระแสนะครับกองกระแสในส่วนของขั้วลำโพงนะครับ เพื่อที่จะทำให้กระแสไฟเดินเรียบนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับC ตัวนี้จะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกันในลายนี้นะครับก็จะมี C คร่อมลาย C คร่อมลายตัวนี้นะครับ ในส่วนของการคร่อมลายก็คือตัว C ชนิดนี้จะไม่ลงกาวแต่ว่าตัว C ที่วางในลายก็จะมีลงกาวขาหนึ่งนะครับลงกาวขาหนึ่งก็คือหมายความว่าติดลายลบข้างหนึ่งติดลายบวกข้างหนึ่งนะครับตัวบนก็เหมือนกันนะครับติดลายลบข้างหนึ่งติดลายบวกข้างหนึ่ง อันนี้ก็คือหลักเกณฑ์การทำงานของตัว C ซึ่งทำหน้าที่กรองกระแสไฟ ทีนี้ในอาการเสียของลำโพงไม่ดังเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือลำโพงเสียแต่ถ้าเกิดว่าอาการเสียของลำโพงแตกหรือลำโพงเสียงไม่ปกตินะครับหรือเสียงเบากว่าปกตินะครับ มันจะเกิดปัญหาขึ้นในลายนี้นะครับ ในช่างส่วนใหญ่เนี่ยจะไปตีความหมายว่าหลังจากที่คุณเปลี่ยนลำโพงไปแล้วยังเกิดอาการเดิมขึ้นอย่างเช่นลำโพงเสียงแตก คุณเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วเสียงก็ยังแตกอยู่คุณจะไปคิดว่า IC ตัวนี้เกิดปัญหาขึ้น ก็บอกว่า audio พังนะครับ audio เสียเลยนะครับ ทีนี้ คุณเปลี่ยนไปแล้วมันก็ยังไม่หายเหมือนเดิมนะครับก็ยังคงเป็นอาการเดิมอันนี้มันเป็นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าในการซ่อมมือถือก็คือคุณจะต้องทำสิ่งที่ง่ายสุดๆไปหาสิ่งที่ยากที่สุดครับเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ทำคุณทำในขั้นตอนแรกแล้วคุณก็ไปทำในขั้นตอนสุดท้ายเลยซึ่งในระหว่างทางตรงนี้คุณไม่ได้เช็คเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ในวันนี้นะครับก็หวังว่าในคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่เป็นช่างอยู่แล้วในกลุ่มนะครับ หรือบางท่านเนี่ยไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะครับก็จริงๆเราก็สามารถศึกษาหรือเรียนได้นะครับ ในการประกอบอาชีพตรงนี้ก็สามารถจะสร้างรายได้ให้เราได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นช่างซ่อมมือถือที่เก่งที่มีทุกอาการปุ๊บเราซ่อมได้ทั้งหมดเนี่ย เราก็จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำและถ้าเกิดว่าไปซ่อมเครื่องราคาสูงเข้านะครับเป็นอาการแค่นิดเดียว แต่บางช่างที่ซ่อมมานานแล้วทำไม่ได้ ก็มีนะครับมันเป็นเพราะว่าในส่วนพื้นฐานเราขาดไปนั่นเองนะครับในส่วนที่ผมสอนเนี่ยก็คือผมจะปูพื้นฐานให้กับทุกท่านที่มาเรียนก่อนนะครับ ให้ทำความรู้จักมือถือว่ามิเตอร์มันใช้ยังไงนะครับ power supply ใช้ยังไงที่ถูกต้องนะครับบางท่านซื้อมาก็ใช้ไม่เป็นนะครับ ปรากฏว่าซ่อมเครื่องจับบอร์ดไปปุ๊บบอร์ดช็อตทั้งหมดเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการศึกษาเล่าเรียนที่ถูกต้องนะครับ การเรียนพื้นฐานถือเป็นบันไดก้าวแรกของเรานะครับเพื่อจะนำไปสู่ความเป็นช่างแบบมืออาชีพได้นะครับคุณไปเรียนตามภาพหรือเรียนตามที่เขาบอกต่อๆกันมาอันนี้มันก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็จะไม่รู้ถึงจุดเสียที่ชัดเจนนะครับในส่วนที่ผมสอนตรงนี้นะครับ ในส่วนตัวผมก็สอนซ่อมมือถือมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับก็ไม่ประมาณ20 ปีได้นะครับ ทุกๆอาการเสียเนี่ยผมสามารถตอบคุณได้นะครับถ้าเกิดว่าทำตามวิธีที่ผมบอกเนี่ยคุณจะซ่อมมือถือเป็นได้เร็วแล้วก็ได้ง่ายนะครับโดยที่ไม่ต้องไปมีหลักเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายไม่ต้องไปรู้ถึงว่ามันทำงานยังไงอย่างละเอียดยิบเลยนะครับถ้าคุณรู้เยอะการวิเคราะห์ของคุณก็เยอะตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จุดที่วัด ที่มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราจะทราบอาการเสียที่ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ ในรายนี้นะครับผมจะแจ้งผมจะบอกได้ว่าถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวผมจะวัดค่าตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ ต่อไปเมื่อกี้ผมวัดเดี๋ยวผมจะคุยในเรื่องของตัว C นะครับ จุดแรกเลยเนี่ยเราก็วัดค่าความต้านทานที่ตัวลำโพงก่อนสมมุติว่ามันไม่เกิด มันไม่มีค่าความต้านทานก็แปลว่าเสียนะครับ ปรากฏว่าเราวัดไปแล้วนะครับวัดไปแล้ว ปรากฏว่ามันมีค่าความต้านทานเกิดขึ้นก็แสดงว่าลำโพงไม่เสียนะครับมีค่าความต้านทานเกิดขึ้นที่มิเตอร์ จุดที่2เนี่ยเวลาที่เราจะเช็คที่ต่อจุดแตะของตัวที่จะไปสัมผัสกับขั้วลำโพงเนี่ย วิธีการวัดนะครับมันก็จะต่างกัน วิธีการวัดนะครับเราจะต้องใช้มิเตอร์ด้านหนึ่งแตะกาวนะครับบางรุ่นก็จะใช้สีแดงแตะกาวบางรุ่นก็สีดำแตะกาวนะครับขึ้นอยู่กับมิเตอร์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับคุณก็ต้องลองสลับไปสลับมาดูนะครับ ทีนี้เราก็วัดไปที่จุดหน้าสัมผัสคุณจะเห็นว่ามีค่าความต้านทานเกิดขึ้นที่ทางด้านซ้ายทางด้านขวาก็มีค่าความต้านทานเกิดขึ้น ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับค่าความต้านทาน2ฝั่งเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ เมื่อมันเท่ากันแล้วเนี่ยก็แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าค่าความต้านทาน2ฝั่งไม่เท่ากันอันนี้คือเกิดปัญหาขึ้นทันที ผมจะมาเช็คให้คุณดูในส่วนของ ว่ามันเสียในจุดไหนบ้างสมมุติว่าไงครับสมมุติว่าลำโพงใช้ได้นะครับเมื่อกี้เราวัดลำโพงไปแล้วเราวัดทางด้านซ้ายนะครับปรากฏว่า ขึ้นค่าความต้านทาน เราวัดทางด้านขวานะครับอันนี้วัดขวาขึ้นวัดซ้ายไม่ขึ้นนะครับวัดซ้ายมิเตอร์นิ่งเลยเราก็รู้ปัญหาแล้วว่าฝั่งซ้ายลายขาดนะครับฝั่งซ้ายลายขาดทีนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าเอ๊ะซ้ายเนี่ยลายมันไปไหนถ้าเราไม่มีลายวงจรซ่อมจบเลยครับ แล้วเราจะทำยังไงครับ ตามหลักเกณฑ์ของผมก็คือคุณก็ต้องใช้ลายที่ไม่ขาดสิครับ คุณก็ต้องนำมิเตอร์เนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นย่านวัดลายโดยการที่มาวัดลายฝั่งขวาเพื่อจะไปหาจุดเชื่อมต่อว่าเอ๊ะมันไปหาที่จุดไหนนะครับ เมื่อคุณเจอจุดเชื่อมต่อแล้วอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตามที่ผมเขียนตามนี้นะครับก็คือจะมีตัว L สมมติว่าคุณวัดทางด้านขวาเนี่ย คุณไปเจอตัว L ตัวหนึ่ง ที่เราใช้มิเตอร์วัดจากตรงนี้นะครับมาหาตรงนี้เจอตัว L ตัวหนึ่งแล้วปรากฏว่าเอ๊ะตัว L มีลักษณะเป็นสีอะไรอันนี้คือเราก็ต้องเรียนด้วยนะครับ มีลักษณะเป็นยังไง เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันคือพื้นฐานทั้งหมดซึ่งบางท่านไม่แยกแยะไม่ถูกว่าอันนี้คือ L นี่คือ R อันนี้คือ C ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยถ้าคุณไม่รู้ตรงนี้ผมถามเลยว่าเราจะซ่อมมือถือยังไงนะครับ บางคนบอกว่ายก R ทิ้งนะครับปรากฏว่าเครื่องใช้ได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันเป็น C นะครับ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ไปว่าตามเขาเขาว่ามายังไงเราก็ว่าไปตามนั้นอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะซ่อมมือถือ1อาการได้เนี่ยคุณจะต้องรู้ที่มาที่ไปของทุกๆอย่างนะครับ เมื่อคุณเจออุปกรณ์ที่มันเป็นสีดำๆเป็นตัว L ตัวที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยแน่นอนครับมันคือจุดเชื่อมต่อของลายที่ขาดไปแน่นอนครับคุณก็ต่อลายจากจุดที่คุณหาเจอนะครับที่เป็นจุดข้างๆเดียวกันเพราะว่าลายนี้จุดหลักก็คือมันจะวิ่งไปในทางเดียวกันนะครับวิ่งไปอย่างคู่ขนานกันเพื่อจะเข้าไปสู่ตัว IC ตัวเดียวกันและที่สำคัญก็คือขามันก็คือเป็นขาที่ติดกันเลยนะครับอาจจะอย่างเช่น 1 2 3 4 5 6 อะไรประมาณนี้นะครับมันเข้าไปที่ขาไหนอีกข้างหนึ่งมันก็เป็นขาที่ถัดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่มันผ่านนะครับตัวที่อยู่ข้างๆกันก็จะเป็นลายนี้แน่นอนครับคุณก็ต่อลายจากจุดนี้ไปหาจุดนี้อันนี้คือในกรณีที่มันเกิดการขาดขึ้นนะครับ ต่อไปสมมุติว่าลำโพงเสียงแตกนะครับลำโพงเสียงแตกคุณวัดค่าตัวลำโพงมันก็ขึ้นค่านะครับเปลี่ยนลำโพงใหม่ไปแล้วมันก็ยังเสียงแตกอยู่ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือนะครับมันจะมีตัว C เนี่ยตัว C รั่วลงกาวอยู่2ตำแหน่งด้วยกันนะครับมีตำแหน่งที่ค่อมลายกับค่อมลายระหว่างลายกับตัว C ในลายที่ลงกาวขาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในการเสียของตัว C 2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้จะมีความต่างกันในย่านในการวัดค่าความต้านทานสมมุติว่าตัว C ที่ลายค่อมลายตรงนี้นะครับมันเกิดการรั่วเนี่ยแปลว่ากระแสระหว่าง2ฝั่งเนี่ยมันเกิดถึงกันนะครับเมื่อมันถึงกันแล้วเนี่ยก็เป็นเหตุทำให้2ขั้วลำโพงเนี่ยมันเกิดติดกันนั่นเองนะครับมันเป็นลายเดียวกันเวลาที่คุณวัดค่าความต้านทานภายนอกมันก็จะเท่ากันนะครับอย่างเช่นคุณวัดได้ 396 นะครับตรงนี้ 396 ฝั่งนี้ก็ 396 เช่นกันนะครับแต่พอเปลี่ยนลำโพงไปแล้วลำโพงก็เสียงแตกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหลายท่านจะไปตีความหมายว่า Audio เสียนะครับ Audio มันเสียแน่นอนครับคุณก็เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนไปแล้วเอ๊ะทำไมมันเป็นเสียงแตกเหมือนเดิมเลย เนี่ยแหละครับมันเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่รู้หลักเกณฑ์ตรงนี้นั่นเองนะครับในทุกๆลายเนี่ยมันก็จะมีความหมายในทุกๆส่วนด้วยกันนะครับว่าเวลาที่เราใช้มิเตอร์ในการวัดเนี่ย มันจะมีค่าที่ต่างกันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเหตุที่เราจะได้รู้ว่ามันเกิดการเสียตรงไหน แต่ในลายเนี้ยมันเป็นคร่อมลายระหว่าง2ลายติดกันเพราะฉะนั้นถ้าลายนี้มันขึ้น396ฝั่งนี้มันก็ต้องขึ้น396เพราะว่ามันเป็นลายเดียวกันแล้วนะครับ ปัญหามันก็คือลำโพงเสียงแตก ถ้าคุณเจอเหตุการณ์อย่างนี้คุณไปนำ C คร่อมลายทิ้งไปเลยครับคุณตัดปัญหาคือยก C ตัวนี้ทิ้งไปเลยแล้วคุณจะหาเจอได้ไงครับคุณก็ต้องวัดลายเพื่อจะทำการพิสูจน์ว่ามันอยู่ส่วนไหนของบอร์ดโดยการใช้มิเตอร์ด้านหนึ่งแตะที่ขั้วนอกแล้วก็อีกด้านหนึ่งมาแตะที่ขั้วในตรวจสอบดูว่า C ตัวไหนที่มันคร่อมลายอยู่ คุณก็นำมันออกไปครับแค่นี้เองครับเสียงที่มันเกิดการแตกเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์ 100% มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งส่วนของการเสียในจุดต่อไปที่ยังไม่ต้องถึงตัว IC Audio นะครับต่อไปในจุดที่2จุดที่ 2 ก็คือ C ตัวนี้นะครับมันเป็น C ที่อยู่ในลายแล้วก็ลงกาวขาหนึ่งแต่ปรากฏว่า C ฝั่งนี้มันเกิดการรั่วนะครับเกิดการรั่วขึ้นมา ทีนี้ หลายท่านปรากฏว่าพอวัดค่าความต้านทาน2ฝั่งปรากฏว่ามันก็ขึ้นแล้วครับ ไปซ่อม IC Audio อีกก็ผิดครับ ถ้าสมมติว่า C ตัวนี้มันเกิดการรั่วนะครับค่าความต้านทานของเส้นที่มันเกิดการรั่วเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปจากฝั่งขวาทันทีนะครับเพราะว่ามันเกิดกระแส leak ลงกาวคำว่ารั่วตรงนี้มันมีหลายแบบนะครับมีรั่วหมดเลยนะครับรั่วน้อยรั่วเยอะนะครับรั่วตอนเปิดเครื่องอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมีหลายแบบด้วยกันของการรั่วของตัว C บางคนเข้าใจว่าถ้า C รั่วคุณเอามิเตอร์ไปวัดคร่อม C มันก็เป็นค่า00แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันเป็นค่าที่ไม่ใช่00ก็ได้นะครับในการรั่วมีหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้น คุณจะต้องดูจากอาการที่มันแสดงผลออกมาแล้วก็ค่าที่เราวัดได้นะครับ ถ้าเกิดว่า C ตัวนี้รั่วเนี่ยค่าของฝั่งเนี้ยมันจะเป็นอย่างเช่น0 0 9นะครับประมาณนี้นะครับหรือ0 1 9อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะซึ่งมันไม่ใช่ค่าเดียวกับฝั่งขวานะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นค่าที่ไม่เท่ากันนะครับแล้วคุณจะรู้ค่าที่ชัดเจนได้ยังไงครับคุณก็ต้อง มาไปเปรียบเทียบกับเครื่องที่มันใช้ได้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นบอร์ดรุ่นเดียวกันก็ลองเปรียบเทียบค่าความต้านทานดูว่าฝั่งไหนมันถูกต้องนะครับ หรือว่าเอามาเปรียบเทียบว่าถ้ามันขึ้นต้นด้วย0แสดงว่ามันไม่ใช่แน่นะครับมันจะต้องเป็น3หรือ5หรือ6หรือ7ในจุดเริ่มต้นของค่าความต้านทานเพราะฉะนั้นในส่วนที่มันต่ำเกินไปนะครับก็คือมันเกือบจะเป็น00แล้วนะครับก็แปลว่ามันมีกระแสที่เกิดการรั่วที่บริเวณ ทางด้านซ้ายแน่นอนครับ คุณก็ต้องวัดลายไปหาตัว C ตัวนี้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน คุณก็ไปนำออกไปนะครับ ออกไปเพื่อจะให้มันเกิดไอตัวที่มันเกิดกระแสรั่วนะครับ ออกไปจากบอร์ด เท่ากับว่าลายนี้มันก็จะไม่รั่วลงกาวแล้วนะครับค่าความต้านทานเวลาที่เรา C ออกไปแล้ว คุณก็จะได้กลับมาค่าเดิมที่ 396 นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้มันเป็นวิธีการเช็คในเบื้องต้นจริงๆเลยนะครับ ที่หลายท่านมองข้ามไปนะครับ ไปถึงก็ไปซ่อมตัว IC แล้วนะครับ ฟังนะครับ อันนี้เป็นแนวทาง ของการนำเสนอในส่วนของบางส่วน จริงๆแล้วการสอนซ่อมมือถือเนี่ยผมมาลงคลิปไว้เยอะมากครับ บางคลิปนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าถือว่าผมเป็นในส่วนที่สำหรับคนที่มาเรียนซ่อมจริงๆนะครับ จะได้รู้เท่านั้นนะครับ ในส่วนของคลิปที่เผยแพร่ไปต่างๆ ตรงนี้นะครับ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังไม่หมดนะครับผมมีอะไรที่มันเยอะกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้มาสัมผัสหรือได้มาเรียนกับผมเนี่ย คุณจะเข้าใจว่าเอ๊ะการซ่อมมือถือมันเป็นแบบไหนนะครับ พื้นฐานมันคืออะไร พื้นฐานจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันก็ยาก แต่ถ้าเรารู้แล้วมันก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้มันก็ยากนะครับ เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เรามองข้ามไปนั่นเองนะครับ จริงๆคลิปพวกนี้ครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้กับสมาชิกในกลุ่ม ได้ทราบกันอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับ ในการเรียนของผมที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือเป็นการสอนสด ผมจะสอนแค่รอบละ 5 ท่านนะครับ จะมี 2 รอบสองช่วงเวลาเป็นช่วงทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มและ3ทุ่มถึง4ทุ่มครึ่งนะครับ รอบ3ทุ่มผมเปิดไปแล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ รอบหน้าเป็นรอบค่ำนะครับ รอบค่ำจะเป็นเวลา ทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มนะครับ จะเป็นวันที่ 8 นะครับ เดือนหน้านะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ตอนนี้มีคนเริ่มมาสมัครเรียนแล้วนะครับ ก็รับแค่ 5 ท่านเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือจะเรียนในกลุ่มไลฟ์สดนะครับ กลุ่มไลฟ์สดอันนี้ผมจะเก็บค่าเรียนอยู่ที่ 999 บาทเท่านั้นนะครับ คุณจะอยู่ได้ตลอดไปในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มนี้จะมีคลิปเหมือนกับที่ผมสอนตรงนี้เลยนะครับ จะมีความละเอียด มากกว่านี้นะครับ ก็ในทุกๆหัวข้อนะครับ คุณสามารถจะเรียนได้ด้วยตนเองนะครับ หลังจากที่ผมไลฟ์สดไปแล้วเนี่ยคลิปที่ผมไลฟ์เนี่ยมันก็ยังคงค้างอยู่ในกลุ่มตลอดไปไม่หมดอายุนะครับ สามารถที่จะดูได้ตลอดเวลา จะเรียงตามหัวข้อเลยครับว่าวันนี้สอนเรื่องอะไรนะครับ หัวข้อที่ 1 2 3 4 5 ก็จะมีการสอนทุกวันนะครับ หลังจากที่ผมสอนรอบดึกจบแล้วนะครับ ก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆนะครับ ผมก็จะไปไลฟ์สดในกลุ่มนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากไลฟ์ไปแล้วเนี่ยคนที่หลับไปแล้วหรือยังไงก็สามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้นะครับ ในส่วนของอีกวันหนึ่งหรือจะดูวันไหนก็ได้นะครับในคลิปตรงนั้นก็จะมีหัวข้อของการสอนว่า มันคือหัวข้ออะไรบ้างนะครับ ในวิธีการดูเราก็ดูตามหัวข้อนะครับ กลุ่มนี้ก็มีประโยชน์อย่างมากๆนะครับ คุณสามารถจะศึกษาได้ด้วยตนเอง แล้วก็สามารถที่จะทำตามไปด้วยในสิ่งที่ผมสอนในทุกๆขั้นตอนนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมในวันนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาคุยกันนะครับติดขัดยังไงอะไร ปรากฏว่า งบน้อยหรือยังไงก็เราก็คุยกันได้นะครับ ก็สามารถที่จะผ่อนชำระค่าเรียนอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะครับ ก็ขอให้มาคุยกันนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นในเรื่องของลำโพงเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นตัว sub board ว่าวิธีการวัดมันจะต่างกับตัวที่ติดบอร์ดยังไงนะครับ สวัสดีครับ